ประเด็นแรกเนี่ยที่ผมว่าการระบาดมันจะลากยาวผมเอาข้อมูลจริงๆเลยครับนะครับผมทำข้อมูลเสร็จวันที่แปดนะครับ เราดูครับตอนแรกมันเริ่มนี่คือข้อมูลที่จริงนะครับข้อมูลนะครับ ตอนแรกมันมีการระบาดที่เมืองจีนมาที่ยุโรปมาที่อเมริกานะครับ แล้วก็เริ่มมาที่ลาตินอเมริกาแอฟริกาและอินเดียในปัจจุบันนะครับ ท่านเห็นเหมือนกับว่ามันเริ่มที่จะชะลอ แต่มันไม่ได้ชะลอหรอกครับมันเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้ว ไอ้ที่มันไม่ชะลอเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่า ประเทศที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นลาตินอเมริกา แอฟริกาแล้วก็อินเดียเนี่ย การตรวจ test พวกนี้มันน้อยเพราะการตรวจ test เนี่ยมันต้องใช้ เงินนะครับประเทศพวกนี้จะตรวจ test เนี่ยน้อยกว่าจีนน้อยกว่ายุโรปน้อยกว่าอเมริกาเพราะฉะนั้นถ้าตรวจได้มากเท่ากับประเทศเหล่านี้กราฟเนี่ยมันจะ ขึ้นมากกว่านี้นะครับ ประเด็นที่สองที่ผมอยากชี้ให้เราท่านดูครับว่า วันที่ผมทำข้อมูลเนี่ย มีผู้ติดเชื้อที่รับการยืนยันในเจ็ดล้านกว่าคนตอนนี้มันมีประมาณเจ็ดล้านสองนะครับเจ็ดล้านสองเนี่ยนะครับประชากรในโลกเนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านคน ถ้าเราคิดเป็นร้อยละเนี่ยนะครับ เพิ่งจะมีการติดเชื้ออยู่ ยังไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ท่านทราบไหมครับเวลามันเกิดการระบาดทั่วโลกเนี่ย pandemic เนี่ยเป็นเพราะว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันกลายพันธุ์จน ภูมิต้านทานของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยไม่สามารถที่จะตรวจพบเชื้อได้มันจึงระบาดทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังมีประชากรอยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ susceptible ก็คือสามารถเกิดโรคได้ นี่แหละครับ เป็นสาเหตุที่ว่า มันจึงระบาดอีกเยอะเนี่ยผมถึงจะทำกราฟต่อไปเลยครับว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสูงขนาดไหนแต่เชื่อว่ามันต้องไปอีกเยอะ เจ็ดล้านคนเนี่ยผมเชื่อว่ามันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นของการระบาด นะครับมันจะสิบล้าน ห้าสิบล้านหรือร้อยล้านเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนี่เป็นประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยผมอยากให้ท่านเห็นกราฟนี้ครับ ช่วงแรกเนี่ยที่มีการระบาดเนี่ยครับประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ยนะครับ ท่านคิดง่ายๆ logic ง่ายๆคนรับเชื้อไวรัสจาก ค้างคาวก็คงมีแค่คนเดียวที่รับเชื้อไวรัส ใช้เวลาเจ็ดเดือนกว่าๆแปดเดือนเนี่ยสามารถแพร่กระจายเชื้อไวรัสเนี่ยให้คนได้ถึงเจ็ดล้านคน คิดสิครับไวรัสตัวเนี้ยมันร้ายกาจขนาดไหนในการแพร่กระจาย แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับถึงตอนนี้ นี่คือ จำนวนผู้ป่วยที่สามารถแพร่เชื้อได้เป็น active case ที่สามารถแพร่เชื้อได้ตามประเทศต่างๆถ้าเป็นจุดเล็กหน่อยก็คือร้อยคนจุดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือพันคนจุดใหญ่ที่สุดก็คือประมาณหมื่นกว่าคนท่านคิดดูครับทั่วโลกตอนนี้มีคนที่สามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อได้เป็นล้านล้านคน จากคนเดียวเนี้ยสามารถแพร่กระจายเชื้อได้ถึงเจ็ดล้านคน ภายในระยะเวลา หกเจ็ด เดือนแล้วตอนนี้ปัจจุบันที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ครับมีคนอยู่ประมาณเป็นล้านล้านคนที่สามารถแพร่กระจายเชื้อได้ ท่านคิดเหรือครับว่าเชื้อหรือว่าการระบาดมันจะยุติ เนี่ยครับ ประเด็นต่อมานะครับ ช่วงนี้แทบทุกประเทศแล้ว พอล็อกดาวน์เนี่ยผมบอกให้เลยครับล็อกดาวน์เนี่ยถ้าเทียบเปรียบเทียบกับทางการแพทย์เนี่ยมันเหมือนหัวใจ ของธุรกิจหยุดเต้น หัวใจหยุดเต้นเนี่ยถ้าเป็นร่างกายของเราเนี่ย ประมาณห้านาทีสมองก็จะตายแล้ว นะครับแล้วพอสิบนาทีสิบห้านาทีส่วนอื่นๆของร่างกายก็จะเริ่ม ไปไม่รอดก็จะ ไม่สามารถทำงานได้ล็อกดาวน์เหมือนกัน ไม่สามารถล็อกดาวน์ได้นานหรอกครับไม่ว่าจะเป็นประเทศที่รวยหรือประเทศที่จน ล็อกดาวน์สักเดือนสองเดือนเนี้ยเศรษฐกิจพังระเนระนาดเพราะว่ามันหยุดกิจกรรมทางธุรกิจทุกๆอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มเปิดในการล็อกดาวน์นะครับเริ่มเปิดสายการบินเริ่มเปิดพรมแดนเริ่มเปิดธุรกิจ ปัจจัยนี่แหละครับจะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมการระบาดเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูกราฟของแต่ละทวีปว่าแนวโน้มมันจะไปอย่างไรบ้าง ผมให้ท่านดูแค่ ปัจจัยเดียวเนี่ยครับเรื่องของการเดินทางทางอากาศ ท่านทราบไหมครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ย มีผู้เดินทางทางอากาศถึง สองจุดเจ็ด ล้านคน วันเดียวนะครับ เดินทางไปมาเนี่ย สองจุดเจ็ด ล้านคน มีจำนวนทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พัน เที่ยวบินนะครับมันเยอะขนาดไหนนะครับ เนี่ยแหละครับปัจจัยในการที่ว่าเราไม่สามารถล็อกดาวน์ได้นานเนี่ยเพราะทุกประเทศเปิดสายการบินเปิดพรมแดนมันก็ยิ่งไปเพิ่มใหญ่เลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากราฟเนี่ยมันจะสูงขนาดไหนนะครับ แล้วถ้าเราเปรียบเทียบกับ นะครับการระบาดของ Spanish Flu ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ตอนนั้นเนี่ยมันมีการระบาดอยู่สาม wave ในช่วงเวลาปีกว่าๆสาม wave นะครับ wave แรกเนี่ยไม่เท่าไหร่ wave สองเนี่ยจะระบาดรุนแรงนะครับแล้วก็มา wave สาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกก็คิด เหมือนกันว่ามันคงระบาด หลาย wave แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า wave สองเนี่ยจะรุนแรงกว่า wave แรกหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆถ้ามันมี wave สองขึ้นมาเนี่ย ความพร้อม ของประเทศต่างๆเนี่ยจะน้อยลงเพราะประเทศต่างๆเนี่ยใช้ทรัพยากรใช้งบประมาณเนี่ยต่อสู้ กับการระบาดใน wave แรกเนี่ยไปค่อนข้างเยอะ ประเทศไทยเหมือนกันครับเราใช้เงินงบประมาณนะครับไป subsidize พวกคนตกงานธุรกิจต่างๆใน wave แรกเนี่ยไปค่อนข้างเยอะถ้าเกิด wave สองขึ้นมาเนี่ยจะหนักกว่า wave แรกนะครับ